ตั้งตอหม้อ ทำตอหม้อจะทำกำแพง ตรงไหมคะเพื่อนๆ ตรงเสาตรงนั้นไหม ไม่ตรงก็ต้องให้ตรงเลยเนาะ ก็ไปตรงนี้ล่ะ มันมีต้นไม้มันเลยไม่ตรง ทีนี้เอาต้นไม้ออกแล้ว ทำต่อ ที่หลังบ้าน ดูหลังบ้านแม่ไป่สิคะ ขณะนี้อยู่ในเวลาก่อสร้าง สาบกำแพง สาบกำแพงใหม่ ตอนน้ำท่วมนั่นน่ะไหลทะลุหน้าบ้านเลย น้ำมันไหล ซึมอ่ะ ซึมในพื้น ที่ตั้งกำแพงนะ ดูสิคะ ที่ตั้งกำแพงน่ะ มันทะลุ ลอดพื้น ออกหน้าบ้านเลย นะคะ ก็เลยสาบทั้งสองข้างเลย ขณะนี้แม่ไปอยู่ในกำ ในการก่อสร้าง ไม่ได้ไปเล่นไหน ทำแต่บ้านสร้างแต่บ้านเดี๋ยวนี้ ค่ะ สมน้ำหน้าเนาะ คนชอบไปเล่น นี่หลังบ้าน มีต้นมะเฟืองต้นหนึ่ง ทำทั้งวันก็ไม่ร้อน วันนี้ยิ่งอากาศดี หนาวค่ะ หน้าหนาวค่ะ ดูมะเฟืองสิคะ ต้นของเพื่อนบ้านเขา อยู่ไม่ได้ติดกำแพง อยู่ประมาณเกือบเมตรอ่ะ ห้าสิบปีแล้วค่ะ แม่ไป แม่ไปเจ็ดสิบปีแล้ว อันนี้ ต้นมะเฟืองนี้นะห้าสิบกว่าปีเลยนะคะ ต้นใหญ่อยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าตัด ตัดเรื่อยๆ ตัดกิ่งเรื่อยๆ ก็เลย มันต้นมันไม่สูง ลูกเต็มหมดเลย ลูกเยอะมากเลย ดูสิคะ ดูลูกมะเฟืองสิคะ เต็มหมดเลย เต็มหมดเลย มีแต่ลูกมะเฟือง ยิ่งตัดยิ่งติดลูกมันนะ ดูสิคะ มีมีแต่ลูกไม่ค่อยมีใบ ลูกเยอะ กว่าใบ ดูสิคะที่ข้างล่างอ่ะ ข้างล่างยิ่งยิ่งดก ยิ่งดก ยิ่งตัดยิ่ง ยิ่งยิ่งตัดยิ่งติด ยิ่งตัดยิ่งติดลูก อันนี้ตัดกิ่ง ตัดกิ่งอะไรก็ ออกลูกออกดอก เฉยเลย เนี่ย ติดดอกติดผล ออกดอกติดดอกติดผล นี่ค่ะ เป็นตลอดปีนะคะ เป็นตลอดปี มะเฟืองต้นนี้เป็นตลอดปี ห้าสิบกว่าปีแล้วค่ะ มะเฟืองต้นนี้ห้าสิบกว่าปีแล้ว ลองดูสิคะ เอาไปใส่ยำก็ได้นะเนี่ย ไปทำน้ำยำ ทำ แบบว่า ก้อยปลาก้อย เนื้อเนี่ย บีบน้ำใส่เยอะๆแล้วแล้วก็ ปั้นน้ำทิ้ง แต่ว่าแม่ไปไม่กินหรอกก้อย ไม่กินดิบ แหม เปรี้ยวมาก ใครอยากกินมะเฟืองก็มาบ้านแม่ไป่เด้อ มาขอข้างบ้านเขาเด้อ ร่วงกองหมดเลย แม่ไป่เอาที่มันแห้ง เอาใบ เอาลูกที่มันแห้ง แห้งมั่งสดมั่ง เอาไปใส่ต้นไม้ สวยนะคะ เขียวปลื้อขึ้นเลย จะได้กวาดเอาอีกอยู่ ก็จะสุกแล้วเขาจะร่วงลง ประจำ นี่ค่ะ ดูสิคะ ทำไมดกจังเลย ออกดอกติดดอกติดผลมากเลย ไม่ค่อยมีใบนะคะ มีแต่ลูก ลูกมะเฟือง
ข้าวเหนียวก็อ่อน
นะคะ ดกมาก ต้นอ้วนอ้วนเตี้ยเตี้ย แต่ว่ายอดข้างบนที่อันสูงขึ้นไปนะไม่ค่อยมีลูกนะ เขาชอบจะเป็นลูกที่ ต่ำๆเนี่ย ที่ตัดบ่อยๆเนี่ย
มาม้อยจะเฮ้อลูกตาแล้ว
นี่ค่ะ
กินหลายค่ะตรงนี้
เป็นแม้กระทั่งใน ไม่มีใบอะไร ออกในต้นเลย ออกในต้นเลย สุกในต้นเลยค่ะ เขาจะเป็นในที่ ต่ำๆที่ เนี้ย นี่ค่ะ ขอบคุณที่ชมคลิปนี้นะคะ